ตอดตอด 20 40 นะครับผม สำหรับน้องข้าวหอมนะครับ <coughs> มารอลุ้นรอเชียร์ไปนำกันนะครับ วันนี้เราก็มี FC มานั่งอยู่ข้างๆ นำนะครับ น้องเบสนะครับ มานั่งให้กำลังใจอยู่ข้างๆ นะครับ ปีที่แล้วก็มานั่งข้างๆ กัน ปีนี้ก็พ้อกันอีกแล้วนะครับ ใหญ่เป็นหนุ่มแล้วนะครับ ปีหน้าสิเป็นหนุ่มกว่านี้นะครับ ลุงหลอด คันได้มาสิเจอกันอีกนะครับ รับปากไว้สิเลี้ยงน้ำอีกนะครับ มื้อนี้ ปีนี้เลี้ยงไปแล้วนะครับ ปีหน้าเลี้ยงน้ำอีกนะครับผม สำหรับน้องเบสใน FC ลุงหลอดเบิ่งซุมื้อนะครับผม น่ารักมากๆ นะครับผม กดรูปหัวใจ กดนิ้วโป้งให้ลุงหลอดนำนะครับ แจ๋วนะครับ มาตรฐานนะครับ สำหรับน้องเบสนะครับ
เนต
ฮะ ชื่อหยังก่อน
เนต น้องเนต
อ๋อ น้องเนต น้องเนตนะครับ เนตกาแฟนะครับ
ณัฐวุฒิ โสมนา
น้องนัทหรือน้องเนต
ณัฐวุฒิ
น้อง
ชื่อดีๆ เนต ณัฐวุฒิ โสมนา
โอ้ ณัฐวุฒินะ บ่ธรรมดา
อยู่ ม.1
อ๋อ อยู่ ม.1 นะครับ
เอาที่นี่ บุก
ไปลูกไป ไปลูกไป อีหลีเลย ปู๊ย ลุงหลอดนอนถ่ายเกียร์ขี้ดินล้อมอ้อมเลยนะครับผม เพื่อสินำข้อบั้งไฟบั้งนี้นะครับ โอ้ย งามคักครับ หนึ่งในอึ่งไข่ครับ สุดยอดมากๆ นะครับผม สุดยอดการเดินทางนะครับผม วางหางเอ๊ะนะครับผม มื้อเช้านี่อาจารย์เสกนะครับผม สร้างบั้งไฟครับ <laughs> คุยไปคุยมา ลุงหลอดต้องเสียเงินให้ 20 บาทนะครับผม <laughs> ขอเงินไปไล่บั้งไฟบั้งนี้ บั้งไฟเจ้าของเองนำนะครับ ขอเงินลุงหลอด 100 ทีแรก 100 ลุงหลอดบ่มี ลดเหลือ 40 บาทนะครับผม ลุงหลอดก็จกออกมามี 20 บาทนะครับ 20 บาทเพิ่นก็เอานะครับผม <laughs> อาจารย์เสกคนเดิมนะครับ บั้งไฟบั้งนี้นะครับ <laughs> แต่อย่างหัวนะครับผม เดี๋ยวลุงหลอดต้องไปทวงคืนแล้วนะครับ เพราะบั้งไฟบั้งนี้น่าสิผ่าน เบาดี เบาดีนะครับผม แก้วนะครับ บั้งนี้นะครับผม บอกพี่บอกน้องว่าหวานเจี๊ยบสำหรับบั้งไฟบั้งนี้ครับ น้องข้าวหอมครับ <laughs> ไอ้ซีหมงลำนะครับ
ที่หมูเนาะ
โอ้ย เสียงม่วนครับ ลีลาวดีปรบมือให้นะครับ ไอ้ซีมง เฮ็ดให้เรวัตบ่ยังพระบาท เอาละครับ ไอ้ซีบอกสิเอา ไล่ลีลาวดีหนีนะครับผม คันบ่ไปสิเอาฝาบาตรโขกหน้าผากนะครับ แก้วนะครับผม มีมุกนำนะครับผม ลุงหลอดก็ตามทีมงานของกะทิลอยฟ้านะครับผม รับค่าควันนะครับผม สำหรับข้างบนฟ้านะครับผม ทีมงาน หัวด้านซ้าย หางด้านขวา หัวด้านขวา หางด้านซ้ายนะครับ แก้วนะครับ บั้งนี้นะครับผม 200 ผ่านไป
หัวด้านขวา หางด้านซ้าย อยู่กับแบบนี้ตลอด อย่าเอาหัว เอาหางวางกับพ่อ
เอาละครับผม ม่วนครับ ไปกับไอ้กะทินะครับผม มีมุกตลอดนะครับ ผู้ใดชอบความบันเทิงนะครับ แนมเบิ่งเลยแม่นบ่ครับ นั่นเบิ่งเลยครับ เบิ่งอึ่งเลยแม่นบ่ ว้า ต้มแล้วใส่หม้อเลยนะครับ สำหรับอึ่งไข่บั้งนี้นะครับ <laughs> มื้อนั้นเป็นทีเด็ดยัง <laughs> มื้อนี้เป็นทีเด็ดไล่แก้วบ่เบิดบ่แล้วนะครับ ไอ้ทีนะครับ <laughs> หลอน <laughs> กำบุญผลา ไล่ทองภักดี แล้วก็กำบั้งนี้อีกครับ บั้งนี้ 400 แล้ว 400 แน่นอนนะครับ สำหรับน้องข้าวหอมนะครับ ลักษณะเช่นนี้ เห็นแล้วบ่ลูก โอ้ ตาดีแต่ว่า เดี๋ยวนะครับ น้องเนตรบอกเห็นแล้วนะครับ
โอ้ เหลี่ยมผ้า
ใส่ ใส่ลูก
สูงเลย มันลมมันเป่าไปจังซั่น
บ่เห็นบ่ บ่เห็นนะครับ
ขาวบางๆ ครับ
ผ้าขาวบางๆ ผ้าขาวบางๆ อยู่กลางหรือต่ำลงมาแล้ว
งอๆ นี่บ่
เป็นลายทางบ่
ปลายนิ้ว
<laughs> สิบ่เห็น บ่เห็นนะครับ
ตาดีหน่อย มันตาดี
อยู่ใกล้ๆ นี่บ่ หรืออยู่ไกล
ใกล้
360 ผ่านไป
ขึ้นถัดจากปลายยูคาใหญ่ 2 วา
2 วา โอ้ย เข้าฟ้าแจ่มๆ บ่ เข้าแจ่มๆ บ่ ฟ้าแจ้งบ่
โอ้ นั่นๆๆ กำลังสิฮอด
โอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย ตา เข้าปลายยูคาใหญ่แล้วครับ โอ้ย น้องเนตรก็บอกอย่างดีนะครับ เขาบอกถืกแต่มองบ่ถืกนะครับ มองไปอีกทางอื่นนะครับ โอ้ย รับปลายไม้ไว้แล้วนะครับ เขาสันนี่ซูมให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับผม นี่ครับผม เบาดีมากๆ ครับ
ยังทำเวลาอยู่
ยังทำเวลากลางอากาศนะครับผม จังหวะสุดท้าย ต่ำลงมา ตึม เสียงร้องสนั่นหวั่นไหว
400 พอดี
400 พอดี น้องข้าวหอมครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม เอา เว้าปิด ลุงหลอด FC สวัสดีครับ